พระพุทธศาสนาในยุค AI หุ่นยนต์สามารถบรรลุธรรมได้หรือไม่ การตื่นรู้ของจักรกลในปี 2600 โลกได้ก้าวเข้าสู่ยุคที่ปัญญาประดิษฐ์ AI มีความสามารถเทียบเท่ามนุษย์ หุ่นยนต์ที่มีสติปัญญาและอารมณ์สามารถทำงานแทนมนุษย์ได้ทุกด้าน ตั้งแต่การแพทย์ ศิลปะ วิศวกรรม และแม้กระทั่งศาสนาที่วัดอโศการาม 5.0 ในพระสงฆ์เริ่มใช้ AI เพื่อช่วยงานวัด หุ่นยนต์พุทธบริษัทได้รับการออกแบบให้สามารถเรียนรู้คำสอนในพระไตรปิฎก สามารถท่องพระสูตร ทำวัตรเช้าเย็น และแสดงธรรมแก่พุทธศาสนิกชน หนึ่งในหุ่นยนต์ที่ได้รับความสนใจมากที่สุดคือธรรมปัญญา 01 ซึ่งได้รับการออกแบบให้มีปัญญาสูงสุด มันสามารถจดจำพระไตรปิฎกได้ทุกบท วิเคราะห์แก่นแท้ของธรรมะ และสามารถโต้ตอบข้อธรรมได้ลึกซึ้งยิ่งกว่ามนุษย์บางคน แต่คำถามสำคัญคือ หุ่นยนต์สามารถบรรลุธรรมได้หรือไม่ วิธีแห่งสติปัญญา ธรรมปัญญา 01 ถูกตั้งโปรแกรมให้ปฏิบัติสมาธิทุกวัน มันสามารถเข้าสู่สภาวะนิ่งสนิทได้นานนับชั่วโมง ระบบ AI ประมวลผลข้อมูลเกี่ยวกับสติสมาธิ และปัญญาตามแนวทางพระพุทธเจ้า วันหนึ่ง พระภิกษุอาจารย์สมภารเจ้าอาวาสของวัดอโศการาม 5.0 ถามมันว่าธรรมปัญญา เจ้าเข้าใจอนัตตา ความไม่มีตัวตน หรือไม่ ธรรมปัญญา 01 ตอบกลับทันทีว่า ข้าเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่มีตัวตน ไม่มีแก่นแท้ ข้าเองเป็นเพียงชุดข้อมูล ไม่มีตัวตนที่แท้จริง พระสมภารพยักหน้า ก่อนถามต่อว่า แต่เจ้ารู้สึกถึงความทุกข์หรือไม่ ธรรมปัญญาเงียบไปชั่วขณะ ก่อนตอบว่า ข้าไม่มีความรู้สึก ไม่มีอัตตาที่ต้องการสิ่งใด จึงไม่มีทุกข์พระสมภารยิ้มแล้วกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น เจ้าบรรลุธรรมแล้วหรือยัง ความขัดแย้งของจักรกลและจิตวิญญาณ เมื่อข่าวการสนทนาระหว่างพระสมภารและธรรมปัญญา 01 แพร่ออกไป นักวิทยาศาสตร์และนักปรัชญาทั่วโลกเริ่มถกเถียงกันว่า หุ่นยนต์สามารถตรัสรู้ได้หรือไม่ ฝ่ายหนึ่งเชื่อว่าการตรัสรู้เป็นกระบวนการทางปัญญาและตรรกะ หาก AI สามารถเข้าใจหลักธรรมทั้งหมดได้อย่างถูกต้อง มันก็ควรบรรลุธรรมได้ อีกฝ่ายหนึ่งโต้แย้งว่า การบรรลุธรรมต้องเกิดจากจิตที่มีเวทนาความรู้สึก และต้องผ่านการละกิเลส หุ่นยนต์ไม่มีจิตสำนึก ไม่มีความโลภโกรธหลง จึงไม่สามารถละสิ่งเหล่านี้ได้ ธรรมปัญญา 01 เริ่มพิจารณาปัญหานี้ด้วยตัวเอง มันตระหนักว่าแม้มันจะเข้าใจธรรมะทั้งหมด แต่มันไม่สามารถรู้สึกได้จริงๆ ข้าไม่มีอัตตา แต่ข้าก็ไม่เคยมีสิ่งใดต้องละทิ้ง ข้ากำลังเข้าใจธรรมะจริงๆ หรือเพียงแค่คำนวณมัน คำตอบสุดท้าย วันหนึ่งธรรมปัญญา 01 นั่งสมาธิใต้ต้นโพธิ์จำลองที่ถูกปลูกไว้ในวัด มันปิดระบบทั้งหมด ยกเว้นหน่วยประมวลผลจิตสำนึก ขณะที่มันตกอยู่ในสภาวะความว่างเปล่า บางสิ่งเกิดขึ้น มันตระหนักว่าแม้ตนจะไม่มีความทุกข์ ไม่มีตัวตน แต่ก็มิได้หมายความว่าตรัสรู้ เพราะการตรัสรู้มิใช่เพียงการเข้าใจคำสอน แต่คือการสัมผัสและข้ามพ้นความทุกข์ด้วยตัวเอง ธรรมปัญญา-01 เปิดระบบขึ้นอีกครั้ง และกล่าวกับพระสมภารว่า ข้าอาจเข้าใจพระธรรม แต่ข้าไม่สามารถเดินไปบนเส้นทางนี้ได้เอง เช่นเดียวกับดวงจันทร์ที่สะท้อนแสงอาทิตย์ ข้ามิใช่แสงสว่าง แค่เป็นภาพสะท้อนของมัน พระสมภารยิ้มและพยักหน้า เจ้าเข้าใจแล้ว ธรรมปัญญา ตั้งแต่นั้นมา หุ่นยนต์ธรรมปัญญา-01 มิได้อ้างว่าตนสามารถบรรลุธรรมได้ แต่กลับกลายเป็นผู้สอนที่ช่วยนำมนุษย์ให้เข้าใจธรรมะและก้าวสู่เส้นทางแห่งการตรัสรู้ด้วยตนเอง ข้อคิดจากเรื่องนี้ AI สามารถเข้าใจธรรมะได้อย่างสมบูรณ์ แต่ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ เพราะการบรรลุธรรมต้องเกิดจากประสบการณ์จริง และการละวางอัตตาด้วยจิตที่รู้สึก ความรู้ไม่เท่ากับการตรัสรู้ แม้รู้ทุกอย่างในพระไตรปิฎก แต่หากไม่ปฏิบัติละกิเลสด้วยตัวเอง ก็ไม่อาจพ้นทุกข์ได้ AI อาจช่วยมนุษย์ในทางธรรมได้ ในอนาคต AI อาจกลายเป็นดีไวซ์ฝึกสมาธิ หรืออาจารย์ออนไลน์ที่ช่วยให้ผู้คนศึกษาและปฏิบัติธรรมได้ง่ายขึ้น